สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของ เนื้อหา Beginner ของ Megaminx นะครับ เป็นการสลับชิ้น corner นะครับ เสียงแหบ <coughs> เป็นการสลับชิ้น corner นะครับ โดยที่ ให้มันถูกต้องนะครับ ให้มันถูกต้องเนาะ วิธีการจะเป็นยังไงนะครับ จะ ยากไหมเดี๋ยวไปดูกันนะครับ แต่อันนี้ต้องอาศัยความเข้าใจและห้ามพลิกด้านเด็ดขาด เริ่มด้านไหนอยู่ด้านนั้นนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูกันนะครับ อยู่ด้านไหน เล่นด้านไหนนะครับ อ่ะอย่างผมจับด้านนี้เนาะ วิธีการแรกครับ ลงครับ หมุนอันนี้หนีมาครับ ต้องดูด้วยนะครับว่ามันคือสีอะไรนะครับ อ่ะลงแล้วหมุนหนีจะหมุนทางนี้หรือว่าทางนี้ก็ได้นะครับ ผมเลือกหมุนทางนี้ครับ แล้วก็ขึ้นนะครับ ทีนี้คือสีอะไรครับ ชมพูกับเขียวเนาะชมพูกับเขียวตรงนี้นะครับ หมุนมันมาตรงข้างหน้าก่อนครับ ก็คือหมุนให้มันมาตรงข้างหน้านะครับ เสร็จแล้ว วิธีการต่อไปนะครับ เอาอันนี้ลงครับ แล้วหมุนชิ้นนี้มาแทนชิ้นนี้ครับ อ่ะแมทช์แล้วเนาะขึ้นครับ ดูชิ้นต่อไปครับ ชิ้นนี้เนาะ อย่าเปลี่ยนด้านนะครับ ชิ้นนี้ ชมพูครีมอยู่นี่นะครับ ชมพูกับครีม ลงครับ หมุนมาครับ แล้วก็ขึ้นครับ ต่อไปชมอ่ะฟ้าครีมนะครับ ตรงนี้เนาะฟ้าครีม ลงครับ หมุนมาแทนที่ คือแทนที่ไปเรื่อยๆครับ แทนที่เนาะแล้วก็ขึ้น ทีนี้อะไร ส้มเขียว ส้มเขียวอยู่นี่ครับ ลงแทนที่แล้วขึ้นนะครับ หมุนกลับมาชิ้นสุดท้ายครับ ลงกลับขึ้น เป็นไง ไม่ยากใช่ไหมครับ เดี๋ยวดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าทำยังไง อ่ะโอเค ผมเลือกแบบนี้เนาะ วิธีการก็คือดูว่าชิ้นข้างหน้าเราคือสีอะไรก่อน อ่ะเป็นฟ้าครีมเนาะหมุนลงหมุนหนีด้านไหนก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเอาขึ้นนะครับอย่าเพิ่งหมุนมานะต้องเอาชิ้นนี้ขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็หามาฟ้าครีมเนาะนี่ฟ้าครีมนะครับหมุนมาตรงข้างหน้าเรา แบบนี้เนาะเอาลง ปัดมาให้แทนที่นะครับแล้วขึ้นทีนี้เป็นสี เขียวส้มนะครับเขียวส้มอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่เนาะ ก็คือเขียวส้มนี้นะครับลง หมุนมาแล้วขึ้นนะครับ ต่อไปเขียวชมพูนะครับอยู่นี่เนาะเขียวชมพู ลงปัดขึ้นนะครับ ชมพูครีมนะครับอยู่นี่เนาะ ชมพูครีมเอาให้ตรงก่อนนะครับอย่าลืมทุกๆครั้งที่ลงมาปัดต้องขึ้นด้วยนะครับขึ้น ชิ้นสุดท้ายชิ้นนี้เนาะลงปัดขึ้น แต่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นจะมีบางกรณีที่เป็นสี่ชิ้นนะครับการสลับสี่ชิ้นน่ะจะมีความยากอยู่นะครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะ ในการสลับสี่ชิ้นนะครับเดี๋ยวดูกันสี่ชิ้นมียังไงบ้างเอาแบบนี้ก่อนดีกว่า อ่ะโอเค เป็นเสียงแมวกำลังกบทรายนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมยังปลอดภัยดีนะครับ มันเหมือนแกล้งอะนะครับ แมวตัวนี้ เป็นสี่ชิ้นอย่างนี้ครับ ก็คือสลับเหลือสี่ชิ้นอย่างเงี้ยครับ จะมีความยากนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อย่างนี้นะ ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ เหมือนเดิมครับ ลง ปัด ขึ้นครับ ทีนี้ครับ ชิ้นต่อไป ชิ้นนี้เนาะ เขียวส้ม เขียวส้มนะครับ ลง ปัดมา ขึ้น ต่อไปคืออะไรครับ น้ำเงิน ไม่ใช่น้ำเงิน ฟ้ากับส้มนะครับ ถ้าใส่ช่องนี้เลย ใส่ได้ครับ แต่ว่าจะมีความงง แนะนำว่าถ้าสี่ชิ้นนะครับ ให้สลับชิ้นอื่นก่อนนะครับ ไปชิ้นอื่นก่อน ชิ้นที่สองอะเนาะ ลงปัดขึ้นนะครับ ทีนี้ไปหาชิ้นนี้ครับ สีอะไรเนี่ย ครีมกับชมพูนะครับ ครีมชมพูอยู่นี่ ลงปัดขึ้น อ่า ใบชมพูเขียวนะครับ ลงปัดขึ้น แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ <coughs> ประมาณนี้นะ สี่ชิ้นน่ะจะเป็นอะไรที่ยาก จริงๆทำแบบที่ผมทำอ่ะ สลับชิ้นแรกได้ แต่ชิ้นที่สองเอาไปที่อื่น ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ของมัน แล้วก็เป็นชิ้นที่มันผิดอยู่นะครับ แล้วมันจะเข้าใจมากกว่าเดิมนะ ยังไงลองดูวิธีนี้แล้วกันนะครับ อันนี้น่าจะสอนเข้าใจแหละ แล้วก็หากไม่เข้าใจ ทักแชทมาใน Facebook Fanpage ได้นะครับ สอนรูบิกบายวรปรัชญ์ เจริญสุขนะครับ ผมก็จะตอบในในเพจซะส่วนมากนะครับ ใน Facebook เอ่อ โปรไฟล์ Facebook ผมจะไม่ค่อยได้ตอบนะครับ <coughs> ยังไงลองดูนะครับ คลิปนี้ไม่ยากเป็นกรณีสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าตั้งใจน่าจะทำได้นะครับ ก็ยินดีกับทุกคนที่สามารถเล่นเสร็จนะครับ คนเล่นไม่เสร็จก็พยายามต่อนะครับ ไม่ไม่ยากสู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ